เรื่องราวนี้ค่ะกลายเป็นประเด็นข่าวร้อนขึ้นมานะคะหลายคนก็จับตามองค่ะหลังจากที่บัญชีเหวยโปนะคะหรือว่าบัญชีของจีนค่ะอย่างเป็นทางการของลิซ่านะคะที่ถูกลบไปทำให้เกิดข่าวลือว่าเอ๊ะจริงๆแล้วหรือว่าลิซ่าเนี่ยถูกแบนในประเทศจีนหรือเปล่าหลังจากที่มีข้อถกเถียงกันเกี่ยวกับการแสดง Crazy Horse ของเธอนะคะท่ามกลางความกังวลต่างๆค่ะแล้วก็ช่วงนี้มันก็ยังอะไรไม่ลงตัวยังไม่มีข่าวอะไรเลยนะคะชาวเน็ตก็เลยสังเกตเห็นว่าชีลีนแล้วก็บลูการีค่ะซึ่งเป็น2แบรนด์ระดับโลกที่ลิซ่าเนี่ยครองตำแหน่ง Global Brand Ambassador นะคะได้มีการลบภาพของเธอออกจากบัญชีค่ะก็คือเป็นบัญชีเวโปนะคะอย่างเป็นทางการของพวกเขาก็คือลบออกหมดเลยชาวเน็ตหลายคนก็เชื่อว่าแม้ทั้ง2แบรนด์เนี่ยตอนนี้เหมือนว่าจะยังหันหลังให้กับสมาชิก BLACKPINK นะคะหลังจากที่เกิดปัญหาเหล่านี้เนี่ยขณะเดียวกันแฟนๆหลายคนก็ยังเชื่ออีกนะคะว่าชีลินและบูการีเนี่ยเขากำลังแก้ไขปัญหาชั่วคราวหรือเปล่าเพื่อหลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์จากตลาดจีนนะคะเพราะว่าจีนเขาเริ่มแบบแบนแล้วก็ไม่โอเคแล้วค่ะล่าสุดนะคะทางชีลีนเนี่ยก็มีการเปิดตัวเหมือนเป็นแคมเปญแบรนด์เสื้อผ้าระดับโลกร่วมกับลิซ่าอย่างเป็นทางการซึ่งถือว่าเป็นแคมเปญแรกหลังจากร่วมงานกันเป็นระยะเวลา4ปีค่ะแล้วก็เป็นที่รู้กันดีนะคะว่าพวกป้ายโฆษณาใหญ่ๆเนี่ยก็มักจะปรากฏแบบว่าภาพของลิซ่าทั่วโลกเลยตั้งแต่ประเทศไทยเกาหลีใต้จนแฟนๆเนี่ยเชื่อว่าลิซ่าก็ยังอยู่กับชีลีนแล้วก็บูการีต่อไปค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทั้งสองแบรนด์นะคะอยู่ภายใต้LVMH ค่ะซึ่งเป็นกลุ่มครอบครัวของหนุ่มคนสนิทก็คือเฟเดริกนะคะซึ่งเป็นคนสนิทของลิซ่าแต่อย่างไรก็ตามค่ะเมื่อวันที่1พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะบัญชี Instagram ทั่วโลกของบูการีเนี่ยได้มีการลบรูปภาพบางส่วนของลิซ่าออกไปด้วยประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทชองคริสตอฟบาบินนะคะก็ลบภาพที่ถ่ายร่วมกับสมาชิก BLACKPINK ด้วยดังนั้นชาวเน็ตหลายคนจึงคาดเดาไปต่างๆนานานะคะว่าเอ๊ะ หรือลิซ่าเขาอาจจะหมดสัญญากับแบรนด์หรือเปล่าเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องมีการติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ